สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปดูวิธีเล่นศึกท้องฟ้า หรือว่าทายผลนั่นเองครับ ใกล้จะเริ่มแล้ว เวลาเล่นของศึกท้องฟ้าในบ้านเราคือ 11 โมงนะครับ เริ่มเกมมาจะให้เรามา 50 เหรียญนะครับ ขวามือนี่ก็จะมีบอกว่าใครลงเดิมพันฝั่งไหนกันนะครับ ทางซ้ายน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่า พอเราจะเลือกใครให้มากดสนับสนุนของฝั่งนั้นนะครับ ผมขอ all in แล้วกันครับ เราสามารถปรับจำนวนที่จะลงเหรียญได้นะครับ ว่าจะลงหมดเลยหรือลงแค่บางส่วน ชนะจะได้เหรียญเพิ่ม 150%แต่ถ้าฝั่งที่เราเลือกแพ้จะเสียเหรียญที่วางไป 50%แทนครับ แล้วก็ด้านล่างจะเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์ของคนว่าใครวางเดิมพันฝั่งไหนกันมากกว่ากันครับ นี่ 69 ต่อ 31% เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ฝั่งที่เราเดิมพันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เปิดเกมได้ดีเลยครับ แม็กกี้เขาติดเกิดไม่ได้แล้ว อายาโนะได้ Artifact Damage เพิ่ม ออสวอลยังมีโอกาสฟื้นคืนชีพจากเซราฟีนาอยู่ครับ มาดูกันต่อ ชิมิสร้าง Link Symbiosis ฟื้นฟูเพิ่มขึ้น Damage ที่ได้ลดลงทั้งทีม โอเค ออสวอลฟื้นคืนชีพกลับมา มีเกต ulti พร้อม หายไป 2 ตัวเลยครับ คู่นี้สู้กันนาน พอจะถึงคู่ถัดไป เกมจะตัดไปให้ผู้ชนะเลยครับ ชนะเราได้เหรียญมาเพิ่มบวก 25 เหรียญครับ คู่ถัดมา ฝั่งน้ำเงิน มีจูเลีย 10 ดาวแล้ว มีอิงกฤษกับแม็กกี้ 12 ดาวทั้งคู่ ฝั่งขวาก็เปิดฮีโร่ตัวที่ 7 แล้ว เลเวลถึง 120 แล้วนะครับ ถึงจะมาเพิ่มได้ ผมขอเลือกฝั่งน้ำเงิน All In อีกครั้งแล้วกันครับ คนเลือกเดิมพันฝั่งน้ำเงิน 95% มิโอะตัวเดียวน่าจะแพ้เลยครับ ติดฟื้นคืนชีพไม่ได้แบบนี้ นี่ครับ พอมีตัวที่ตายไปตัวฮีโร่ตัวที่ 7 ก็จะมาเติมแบบนี้ครับ ฝั่งที่เราเลือกแพ้นะครับ ก็จะเสียเหรียญไปครึ่งหนึ่งแบบนี้ เหรียญเหลืออยู่ 112 เหรียญครับ คราวนี้ฝั่งน้ำเงินมีโทโมเอะกับจูเลีย 9 ดาว น่าจะได้เปรียบอีกฝั่งมากกว่า ผมขอเลือกฝั่งน้ำเงินอีกครั้งแล้วกันครับ All in ครับ ได้กลับมา 56 เหรียญครับ
คู่ถัดมาฝั่งน้ำเอิญมีทั้งฮีโร่ตัวที่ 7 มียานพาหนะแล้ว ยานพาหนะจะปลดล็อกที่เลเวล 120 นะครับ จะช่วยออกมาสู้เหมือนผู้พิทักษ์เลยครับ เลือกฝั่งซ้าย all in ไปเลยและกันครับ
คราวนี้ได้มา 109 เหรียญแล้วครับ รวมเป็น 377 เหรียญนะครับ มาดูคู่ต่อไปกันครับ หนนี้ผมขอแทงสวนกับคนอื่นๆแล้วกันครับ ผมคิดว่าฝั่งน้ำเงินที่มีมิโอะ12 ดาวแล้ว น่าจะได้เปรียบมากกว่าครับ All in ไปเลยครับ 33%ต่อ 67%ส่วนใหญ่เลือกฝั่งแดงกันนะครับ คราวนี้ผมได้มา 189 เหรียญ เป็น 566 เหรียญแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปเกมจะแจกเหรียญเพิ่มให้ 50 เหรียญครับ กรณีผู้เล่นเลือกฝั่งที่แพ้จนเหรียญหมดไปแล้ว จะได้มีเหรียญเล่นต่อกันนะครับ ตอนนี้เหรียญเราเป็น 616 เหรียญแล้วครับ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของเกมทายผลวันนี้แล้วนะครับ มิโอะ12 ดาว น่าจะได้เปรียบมากกว่า คราวนี้ผมขอลงสีแดงแล้วกันครับ All in ครับ คู่สุดท้ายเกือบไปแล้วครับ ได้มาอีก 308 เหรียญ รวมกันตอนนี้เรามีเหรียญทั้งหมด 924 เหรียญครับ รอเล่นอีกครั้งวันพฤหัส 11 โมงครับ เราก็จะใช้เหรียญ 924 เหรียญนี้เล่นต่อครับ อันนี้ก็จะมีบันทึกที่เราทายไปทั้งหมด 6 คู่ของรอบนี้ ทายผิดไปคู่หนึ่งครับ พอเล่นวันพฤหัสอีกครั้ง ก็จะสรุปผลของสัปดาห์นั้น เหรียญที่เล่นได้มาเป็นเท่าไหร่ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นเหรียญศึกกลางเวหาตรงนี้นะครับ ไว้แลกตัวหรือของในร้านค้าได้ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวละครเรานะครับ ถ้าติดอันดับสูงๆ ก็จะได้เหรียญมาเพิ่มอีกเช่นกันครับ ของรางวัลก็ตามอันดับเลยครับ ขึ้นถึง 64 คนก็จะได้ 64 คนสุดท้าย กับกรอบ 8 คนสุดท้าย แล้วก็กรอบผู้เล่นอันดับ 1 ของเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ฉายาอันดับ 1 2 3 นะครับ จะอยู่ได้ 7 วันครับ แล้วก็แข่งกันใหม่ไปเรื่อยๆ ครับ แจก gift code นะครับ เพื่อนๆ กรอกรหัสตามนี้ได้เลย หรือไปก๊อปจากด้านล่างแล้วไปวางก็ได้ครับ ใช้ได้ถึงวันพฤหัสนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ